มาครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตสต็อกนะครับ ก่อนหมดเดือนนี้นะครับผมนี่เลยนะครับขอบ 15 เราเริ่มขอบ 15 กันก่อนดีกว่านะครับ เป็นเวนอมนะครับไลเทคพัทขอบ 15คูณ7นะครับออฟเซ็ตบวก 33 นะครับผมนี่ขอบ 15 สายวัยรุ่นนะครับ อีโคคาร์นะครับ City Vios นะครับมาด้านี่เลยนะครับ เข้ามาแล้วเบาด้วยอ้าวดูเบามากอ่ะ เอานิ้วชี้แล้วกันนิ้วชี้อ่ะนิ้วชี้ นิ้วชี้นี่เห็นไหม เบามาก นะครับขอบ 15 เวกดีกว่านะครับเวก VFX 01 SUV นะครับผมขอบ 20 นะครับคูณ 9 นะครับ เป็นสีดำเงานะครับผมตัวนี้นะครับนิยมมากๆของเข้าแล้วนะครับ อ่ะมาดูจากเกอร์เวนตุสนะครับผมของเลนโซ นี่ของมาแล้วครับแน่นๆ เบาหวิว บอกเลยว่าเลนโซเนี่ยนะครับ ชื่อเสียงเขาเลื่องลือ ไม่มีผิดหวัง อ้าว มาสายกระบะกันบ้าง MK Sport นะครับผมเข้าแล้วดูข้างหลังนี่นะครับ เรากำลังจัดเรียงสต็อกกันอยู่นะครับ เพราะของเข้าเยอะมาก มี 2 สีนะครับ ที่เข้ามานะครับอ่ะเข้ามาดูใกล้ๆดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ เบา เบาหวิวเหมือนเดิมนะครับ นี่ เหมือนแบบ วงละ4-5 โลเองนิดเดียวเบาแบบเบามากนะครับ เป็นระบบ Flow Forming นะครับ สองสี MK Sport เข้ามา อ่ะ มาดูข้างหลังกันบ้าง ข้างหลังเนี่ยเรากำลังลงแม็กของ Lenso นะครับ ลงกันยกใหญ่เลยนะครับ เป็นกองทัพ ใครนะครับที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาในเพจนะครับ Facebook หรือว่า Line แอดนะครับ ของ PP MaxCenter ได้เลยนะครับผมใครที่เล็งไว้สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.